สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะเอามาม่า Ghost Pepper ที่เผ็ดที่สุดในโลก มากินนะครับ มาทดลองกิน เนี่ยครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ Spicy Chicken พลังงาน 340 น้ำตาล 7 ไขมัน 12 โซเดียม 950 อันนี้เป็นระดับความเผ็ดนะครับ ดู บอกแป๊บ0จานอะไรพวกเนี้ย 8,000 ใช่ไหม 50,000 อะไรครับวะ 350,000 แต่ถ้วยนี้ระดับเผ็ด1 ล้านนะครับ เผ็ดมากแล้วนะจ้า1 ล้าน อันนี้เป็นคำเตือนของเขานะครับ เป็นคนกินยังระวังบวกถ่ายรูปไปด้วยตอนกินโอ้กูอัดวิดีโอเลยกูไม่ได้ถ่ายอย่างเดียว นี่เป็นข้อมูลทางโภชนาการภาษาไทย อันนี้บาร์โค้ดนะครับ โอ้โห มีไก่ด้วย พริกที่ไหนวะเนี่ย ไม่ใช่พริกขี้หนูแน่ๆ เดี๋ยวเราจะไปลองกินกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ไปกัน
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมก็ได้เตรียมมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์แก้เผ็ด เป็นนมนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า อันนี้ไข่ปอกไว้แล้วนะครับ ดูว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนนะครับ อันนี้คือพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก เดี๋ยวผมจะใส่มันเลยนะครับ อร่อย โอ้โห เมื่อกี้แค่กัดพริกนะครับผม มันก็แสบลิ้นแล้ว ผมจะทำการคนนะครับ นี่นะครับ ให้มันคั่วมันเป็นซอสเยอะมากเลยครับ มันจะสักเท่าไหร่กันเนี่ยอ๋อเผ็ดกว่านี้กินมาแล้ว ของไทยนี่เผ็ดกว่าเยอะ นี่ของอะไรมาเลเซีย เอ้ย ใช่เหรอวะ ของอะไรวะมาเลเซีย
Noodle Public has spicy noodle chicken egg Ghost pepper แหม เชล
จำไม่ได้ครับว่าของที่ไหน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่กินเลยเหงื่อออกแล้วครับโห ดู กินละ เดี๋ยว มันเป็นอะไรที่แบบ อ่อนมากครับกินของเผ็ด เอง ดูครับอ่อนมากเลย อร่อยนะครับ อร่อยมากเลย โอ้ มาแล้วครับเส้นเดียวนี้รู้สึกร้อนเลยครับ โอ้โห งั้นขอคำหนึ่งเลยแล้วกัน บ้า มันไม่ได้ร้อนนะครับแต่เป่าทำไมเนี่ย มันหายร้อนแล้วครับ แต่ว่ากลัวเผ็ด เส้นเดียวมันยังเผ็ดอยู่เลยนะ หนึ่ง สอง สาม มันเริ่มมาครับ มันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเอง มันจะไม่เผ็ดในครั้งแรกที่กิน แต่มันจะเริ่ม มีอาการขึ้นมา ทีละนิด โอ้โห เอาเรื่อง ผมเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้นะครับ เป็นคนกินเผ็ดไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห มันขึ้นมา ไม่ได้ กินไม่ได้ละ เผ็ด จบไปงี้ก่อนแล้วเผ็ด โอ้ยไม่เอาละ ทุกคนดูสภาพผมตอนนี้นะครับ กินเมื่อกี้นะครับ โอ้โห มันอร่อยนะครับ แต่ว่า ผมทนความเผ็ดมันไม่ไหว ต้องไปก่อนละครับ โอ้โห ดูน้ำมูก โอ้ ไม่ไหวจริง
ฝากกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับ